ดังนั้นโดรนที่มีบินอยู่ในเขตชายแดนไม่ได้มาจากเขมร แต่มาจากไส้ศึกในประเทศนี่เองครับ พญามังกรนั้นออกหมัดใส่เขมรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวจะทราบว่าตอนนี้ทางฮุนเซนมีประกาศห้ามเขมรนั้นบินโดรนเป็นเวลา 15 วัน ทั้งในเขตเขมรและในเขตชายแดนไทย เพราะอะไร ถ้าเราติดตามข่าวเราจะทราบนะครับว่าฮุนเซนนั้นใช้เครื่องบินส่วนตัวบินออกจากประเทศเขมร ไปที่แรกก็คือไปที่ประเทศจีน แต่ทางการจีนนั้นไม่อนุญาตให้ลงจอด ดังนั้นเครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ ดาบที่สองของจีนคืออะไร ดาบที่สองของจีนนั่นก็คือมีคำประกาศห้ามเขมรนะครับ ใช้เครื่องยิงจรวด PHL-03 ที่มีวิถีการยิงไกลถึง 130 กิโลเมตร มาใช้ในสมรภูมิที่สู้รบกับประเทศไทย เพราะจีนถือว่าไทยนั้นก็คือหนึ่งในมิตรประเทศ และอาวุธ PHL-03 ที่เขมรจะใช้มายิงประเทศไทยนั้น ก็เป็นอาวุธที่ประเทศจีนได้บริจาคให้ใช้เพื่อป้องกันตัว นั้นจีนไม่ต้องการให้เขมรนั้นนำอาวุธของจีนมาเพื่อทำสงครามกับประเทศไทย และจีนก็เริ่มมีปฏิบัติการดาบที่สอง นั่นก็คือ จีนจะตัดสัญญาณโปรแกรมทั้งหมดของโดรนทันที เพราะโดรนเหล่านี้จีนได้บริจาคให้กับเขมร นั่นคือที่มาที่ทำให้ฮุนเซนจะต้องประกาศหยุดบินโดรน สิ่งนี้เป็นดาบที่สองที่จีนดำเนินการเพื่อปกป้องชื่อเสียงของจีนที่มีต่อไทยและภูมิภาคอาเซียน รอดูพญามังกรจะออกหมัดเด็ดอะไรต่อไปในย่างก้าวที่น่าสนใจนี้ครับ